ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีศาลเจ้าพ่อจอมทองสืบสานประเพณี เก้าสิบหก ปีสัมพันธ์ด้วยศรัทธาณถนนคู่ขนานพหลโยธินตำบลสลกบาตรอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรปีนี้จัดยิ่งใหญ่ในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ภายในงานพบมหกรรมสินค้าราคาถูกราคาประหยัดจากโรงงานผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปนานาชนิดจากสี่ภาคอาหารอร่อยขนมของฝากรสชาติเยี่ยมมหกรรมเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านสินค้าทางการเกษตรพืชผักผลไม้กิ่งไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับนานาพันธุ์พร้อมสวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน เริ่มงาน สิบแปด ธันวาคมสนุกสนานกับวงดนตรีสายทองชัยนาท
โปรดดูในคอนเสิร์ตพวกกูมาระเบิดความเมามันไอ้นั่นก็โสดไอ้นี่ก็โสดพวกกูก็โสดเรามารวมกันตีชาบุปกรณ์ไม่
สิบเก้า ธันวาคมชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งวงใหญ่จากทีมงานสอนสุพรรณโชว์
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกไปยอมายกเอาความโศกทิ้งไป ใครพอหักกระสักหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ หรือเด่นใส่หมอ
ยี่สิบ ธันวาคมพบศิลปินวิกไฮเปอร์
เมื่อเที่ยงสวัสดีคนโสด คนเดียวไปตามหาคนที่ห่างไกล จะว่าไม่รู้ไม่รู้เลยโอ้ ว่าเธออยู่ไหน หรือเธอจะอยู่กับใคร ในคืนนี้ มาอยู่ตรงนี้เมื่อไรที่
ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมพบกับศิลปินสาวเสียงดีตั๊กแตนชลดา
คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน ภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ยี่สิบสอง ธันวาคมชมคอนเสิร์ตจากวงไม้เลื้อยแบบ
ฟังกูนะไม่มีแรงเท่าเท่าไม่มีแดกเห็นมึงจะเป็นจะตายพอโดนผัวทิ้งไม่ใช่เรื่องแปลกปากบอกมึงอยู่ไม่ไหวก็ทำมึงเจ็บก็ทำมึงแสบไม่มีผัวยังหายใจได้มึงยังไม่
ยี่สิบสาม ธันวาคมสนุกสนานบันเทิงกับบังนัสฟิวเจอร์แบนด์
อารมณ์กันสักนิดนึงกันนะใครมาดีหัวหน้ามา เสียงเรามองเพิ่งฟ้าลมหนาว สองหนุ่มสาวตื่นจากหลับฝัน พี่ชายช่างก็จุดเกตน้องสาวรับพี่ติดยางเราชาวสวนยางเราต้องไปตัดยาง
และคืนสำคัญวันสุดท้ายของงาน ชมคอนเสิร์ตจากไหทองคำจูเนียร์ปะทะวงดนตรี คณะ ที เอ็น Brand
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปราน เลิศรสบรันดีน้ำแข็งโซดาเข้า
รายชื่อห้างร้านผู้สนับสนุนการจัดงาน บริษัท เอ็น ทู ดับเบิลยู Construction จำกัด ตลาดไทยพิทักษ์ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเล็กเจริญก่อสร้าง และห้างหุ้นส่วนจำกัดสอศิระก่อสร้าง บริษัทธนวัฒน์ควอลิตี้สตาร์จำกัด บริษัทวอสมิธวิศวกรรมจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดกอแสงฟ้าแอร์ อินเตอร์เทรดดิ้ง ห้างหุ้นส่วนจำกัด ประเสริฐชัยป่าพุทธาห้างหุ้นส่วนจำกัดบอสซุปเปอร์ทูบริษัทจิรโรจน์เรือง สี่สองแปดเก้า จำกัด บริษัท ที แอนด์ ออฟ Corporation จำกัด บริษัท เจ บี พี International แผนจำกัด บริษัทอายิโนโมโตะ เอฟ ดี Green ประเทศไทยจำกัด และร้านปอจงเจริญกิจก่อสร้าง ร่วมสนับสนุนการจัดงาน รับประกันความยิ่งใหญ่อลังการ โดยทีมงานจูเนียร์อีเวนต์สร้างสรรค์ รับประกันคุณภาพ อย่าลืมและอย่าพลาด ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีศาลเจ้าพ่อจอมทอง สืบสานประเพณี เก้าสิบหก ปี สัมพันธ์ด้วยศรัทธา ณ ถนนคู่ขนานพหลโยธิน ตำบลสลกบาตร อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่